진짜 맛있어요.
I'm first to see.
진짜?
음.
อร่อย
응.
อืม
괜찮아. 어때?
มันจะอ้วกมันจะอ้วกนี่
어, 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 어.
ขม
พี่กินอะไรอ่ะ
อีเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ยถั่วพูไม่ขม
ขมมันเหม็นเขียว
เออมันเป็นเขียว
먹었다.
어때?
빨리 너 먹
괜 찮 아.
먹어봐.
아,
빨리 먹어.
어, 맛있. 아.
โอ้โหดูท่านั่ง
음, 음. 괜찮아.
근데 이거 뭐야?
음.
ส้มตำ
빨리 카메라.
อุ้ย
언니!
ทุเรศ
ทุกคนมันไม่ได้ขมมันไม่ได้แย่นะ มันเหม็นเขียว
ถามถามเอาวันกินอันไหน which one
오 이거 맛있어. ดูดูอีอันเนี้ยอร่อยกินได้ เนี่ย อันเนี้ยอร่อย แต่ถั่วพูอ่ะ แต่ถั่วอันเนี้ยหนูกินได้นะทุกคน แต่ถั่วพูมันมีกลิ่นเหม็นเขียวนิดหน่อย
อันนี้ไหมอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
โหระพา
ไม่ใช่เราผักอันนั้นนะผักเผ็ดๆอ่ะ
อันเนี้ยแหละเผ็ด
เอาเหรอ
อืมใช้ละประเดกมัน
ใส่
โอ้โหแล้วเอาไปกินคนเดียว
ไปกินคนเดียวไม่เอา
โอ้โห
หมดอ่ะคืนเนี้ย
อืม
ไม่เหลือถึงพรุ่งนี้ละ
อันเนี้ยพี่ลองยัง
음,
ไม่เอากลัว
เหรอ
음,
แต่อันเนี้ยต้องกินกับป่น
ป่น
음.
ป่นปลา
อร่อยจำได้อร่อย
จุ่มเมล
แล้วไม่วางเลยอ่ะ
อืมแซ่บเดียว
กิมจิเอ็ม
อืมกิมจิ
อืม
same same แซ่บเดียวอ่า
อืม
กิมจิกี่โมงก่อนปลาร้าล้วนๆ
เอาก็มันก็เป็นของหมักเหมือนกัน
อืม
แซ่บอยู่เลยเออคนอร่อยจริงนะ
พี่เป็ดสวัสดีค่ะพี่เป็ด do you like Isan food?
ปลาร้าสับปลาร้าสับ
ปลาร้าสับ
알았어
ปลาร้าสับ
ปลาร้าซอ
알았어พี่เป็ดพี่เป็ด알았어 Do you like Isan? 알았어 ปลาร้าสับใช่ไหมคะ
แจ่วปลาร้า
เจียวปลาร้าอืมอืม
อือหือ
เลียนิ้วด้วย
เลียเลียนิ้ว
อะไร แซ่บหลายหล
รีวิวแล้วล่าสุดไป
이거 แซ่บหลายๆ 음. 비계야? 음.
돼지.
음. แซ่บหลาย
이거 한국 있어요?
없어.
이거 맛있어. 이거 진짜 맛있어. <laughs> 똑같아. 이거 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 타일랜드.
음. 음. 이거 이거 same same ทุกคน
이거
음.
eat with 아 소시지. 이거
이게 어떻게 소시지야?
กินกับอันเนี้ยก็ได้อร่อย จิ้มอันเนี้ยจุ๊บก <laughs> 괜찮아. 맛있어. 이거 한국 있어요?
없어요.
와, 진짜?
음.
이거
말미.
막
응.
ดมดู
야.
ดมบม
음.먹 어봐.
ดมดู 괜찮아.
찐.
กินเอ้ยอายคน
도모짱 ありがとうございます。
<laughs> ありがとうございます。
ありがとう。ありがとうございます。อร่อย
ทำไมถั่วขมวะ อยากลองอันเนี้ยว่ะ 이거 제가
응.
never
진짜? 그거 뭐야?
first time 이거 이거 이거
응.
똑같아.
음.
응. ลองเบิ่ง
먹어봐. 찐.
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสีเลยทุกคนมะเขือสีไหนไม่ขมเหรอ
응?
มะเขือสีไหนไม่ขมอยากจะลองกินอ่าสีม่วง
응. 찐.
เพิ่มเพิ่มมาขนาดขนาด
นี่ไงผักอยู่นี่โดนัท
อ้าย여기
โรบี้
many many
음.
เอาไปใส่ต้มมะม่ามะม่วงอร่อยเอามะม่วงอะไร
มะม่วงอร่อย
สีม่วง
สีม่วง
เอ้ยมะม่วงอะไร
이거 씻었어? 너 그래?
어 괜찮아.
응, 응, 응.
응. I try.
응. You try. 아, 먹어봐. 괜찮아.
싫어 언니.
โอ๊ย
ขอโทษค่ะ
อุ้ย
มันเป็นคำอุทานนะทุกคน
อุทานค่ะทุกคน
First time only first time ใช่กับ first time
You too?
Oh
너 해봐. First you.
me too. ก็อย่าหันกล่องมาเลยไอ้หุ่น
아, 한 번 만. 또 나.
ดูดนิ้ว ดูดนิ้ว.